ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องของ ริว5จี นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Farming Simulator 2023 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเรามานะฮะละลายซับ ไม่ใช่ครับ เรามาละลายในส่วนของสารละลายกันดีกว่า นะตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็สารละลายของเราเนี่ยมันเต็มแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะ ต้องเอาไปนะครับทำในส่วนของประโยชน์ของมันต่อไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมาจากวัวของเรา โอ้โห มันบอกเลยว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับผมกับในส่วนของการเร่ง ผลผลิต ของเราให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งวัวของเราเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าทำประโยชน์ให้เรามากมายหลายอย่างเหลือเกินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการผลิตนม ปุ๋ย หมัก นี่เลยแท้งนมของเรานะ ตอนนี้แท้งนมของเราเนี่ยนะครับมันเต็มอ่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอปิดประตูก่อน ฮะเดี๋ยวมันมีโจรเข้ามา ซื้อฟาร์มมาแล้วนี่ก็อย่าลืมนะฮะปิดให้เรียบร้อยนะ อุ้ย ปิดให้เรียบร้อยปิดให้มันปิดได้ป่าวะ อ่ะมันปิดไม่ได้นะ ปิดได้ดิ โอเค เดี๋ยวค่อยปิดนะคนยังอยู่ นะครับก็เดี๋ยวไปละลายสารละลายกันดีกว่านะครับผมมันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะมีคนสอบถามกันเข้ามานี่เลยนั่นเองนะครับผมแท้งในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ บำบัดนะเขาเรียกว่าอะไรนะเติมในส่วนของสารละลายของเรานั่นเองนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับเขาเรียกว่า สารละลายนะตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นพวกมูลสัตว์นะ ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะที่จะช่วยในส่วนการเร่งในส่วนของผลผลิตนะฮะให้ของเราเนี่ยนะครับมันเติบโตได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เครื่องนี้เนี่ยนะสำคัญมากนะ มันต้องมีอ่ะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันเต็มนะตอนนี้มันเต็มละนะครับในส่วนสารละลายของเรา ไปกัน let's go let's go ดีเทล สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ครับแยกเลยครับ โอ้วันนี้อากาศแจ่มใส ในส่วนของเดือน มิถุนายน นี่ครับ แปลงร่างเรียบร้อยนะฮะบางคนบอกว่าเสียงไม่มี เสียงไม่มีก็ไปที่ setting ฮะ จากนั้นเลือกไปที่ในส่วนของ Sound นี่ครับ มาดูกันนะ ในส่วนของ Sound เนี่ยนะ ก็เลือกปรับได้ตามใจชอบเลย อย่างเช่น Music นะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Music นะครับ ก็ผมเลือกปิดไว้นะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับผม อันที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของพวกเกี่ยวกับพวก Vehicle นะฮะ ก็คือพวก พาหนะต่างๆนะครับ บางทีเนี่ยเสียงพาหนะของเราเนี่ยนะครับ มันเสียงดังจนเกินไป อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ ก็แล้วแต่สำหรับผมเอาแค่60 พอ แล้วก็ในส่วนของพวก Sound Effect ต่างๆเนี่ยนะครับ อันลำดับต่อมาก็จะเป็นพวกในพวกของ เอฟเฟกต์ ต่างๆนะ ครับ ก็ผมปรับไว้อยู่ที่ 70 แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของ พวก volume ของเมนูนะครับ ผมปรับ 40 ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดังเกินไปนั่นเองนะครับ let's go ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ ขอถอยหลังดูก่อนนะ มันไม่พอ มันไม่พอ โอเค ไป let's go เลย movement ของเรานะครับ เดี๋ยวเช็คในส่วนของปุ๋ยกันก่อนนะครับผม ตอนนี้เนี่ยนะ ปุ๋ยมัน 100% ละ นะครับ เวลาเราลงในส่วนของผลผลิตเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยในเพิ่มในส่วนของโบนัสเข้าไปอีกนะ อันนี้สำคัญนะ ใส่ไปครับ ใส่ไป มันก็จะเพิ่มในส่วนของพวก ผลผลิตต่างๆนะครับ ที่จะทำให้พืชพันธุ์ของเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ มันจะเจริญเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราไม่เสียในส่วนของรอบ ต่างๆนะ อันนี้สำคัญนะครับ นอกจากปุ๋ย ปกติแล้วนั่นเองนะครับ มีทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรเราจัดไปเลย แค่ฟังเสียงก็แบบเพลินๆแล้วนะ ใครที่แบบว่าไม่อยากเสียตังค์นะครับ ในส่วนของการ จ้างงานนะครับ ก็ ทำเองนี่แหละนะ ประหยัดตังค์ดี นะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิปหน้าเนี่ยนะครับ ผมก็จะเตรียมในส่วนของ การทำในเรื่องของกระสอบละนะฮะ กระสอบเกี่ยวกับวัชพืช เอ้ย ไม่ใช่เกี่ยวกับวัชพืช เกี่ยวกับพวกธัญพืชต่างๆนะครับ ที่จะผลิตออกมานะครับ เพื่อที่จะเตรียมในส่วนของการทำเบเกอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พวกเค้กหน้านิ่ม ขนมปัง นะฮะ สดๆเลยออกจากเตาเลยนะครับ ที่หายไปนานเนี่ยไม่ใช่อะไร คือเนื่องจากผมเนี่ยนะครับ มันไม่สบายไง เสียงมันแบบว่ามันเจ็บคอ มันเจ็บลำคออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เป็นโควิดหรอกนะครับ พอมันเจ็บคอเนี่ย คือบางทีมันพูดอะ แล้วมันแบบ มันพูดไม่ได้ไง มันเจ็บอะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยในที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ยังอยู่กับทุกๆคนเหมือนเดิม แล้วก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยนะฮะ จะรอดูในส่วนของคลิปผม เหมือนเช่นเคยนั่นเองนะครับเนาะ นี่นะฮะ อันนี้คือปรับแบบ very high นะ ปรับแบบ very high เลย แบบสุดๆ แบบ full เลยนั่นเองนะครับ แต่มันก็ยังมีข้อเสียอยู่นะเกมนี้นะครับ คืออะไร คือมันไม่ 60 ไง มันไม่ 60 fps นะครับ มันก็อาจจะแบบว่าช้าๆนิดนึง โอเคนะครับผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับพอมันหมดปั๊บมันก็จะเก็บโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไปใส่ต่อ นะอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับง่ายๆนะแต่ ด้วยตัวเราเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนะครับผมก็ยังถอยหลังได้ไม่เก่งนะ ครับ ก็ต้องเล็งให้ดีนะ โอเคถอยยาวครับถอยยาว ถอยยาวไป เป็นอะไรที่ <laughs> ลำบากมากโอเคมีรถมาแนะนำนะครับมีรถมาแนะนำคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเขาเรียกว่าคลิปในส่วนของการทำในส่วนของการสารละลายนั่นเอง เนาะ นี่เลยนะครับบางคนสอบถามเข้ามา ระหว่างในส่วนของจอห์นเดียนะฮะ จอห์นเดียเนี่ยนะครับ 8R410 กับตัวของ Claas 5000เนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับอันไหนแรงกว่ากัน ก็ต้องแนะนำเลยนะไอ้สองตัวเนี้ยเก็บไว้ก่อน ไปซื้อตัวนี้นี่ของเฟรนตัวนี้เลย942 Vario นะฮะมันเร็วที่สุดละนะครับในเรื่องของ รอบเครื่องนะฮะก็อยู่ที่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้ต้องจัดนะคันนี้ต้องจัดนะคันนี้ ต้องจัดเลยนะฮะ ตัวแรงของเราเลย ขอไปครับ คิดหน่อยๆก็ยังดีโอเค ปั๊บจากนั้นกดเติม ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเรามีในส่วนของสารละลายแปลกันตรงๆก็สารละลายเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ 35,000 กว่าลิตรเติมจัดไป นะครับในระหว่างที่เราเติมเราก็ให้มันทิ้งไว้อย่างนี้เอารถมาทิ้งไว้ไงดีแล้ว นะครับ ว่าไหนว่าน้ำอ่ะโอ้โหมันเติมยังไงวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็น่าจะเต็มแล้วล่ะนะครับ 30,000 กว่าลิตรนะอันนี้คือแท้งที่ใหญ่ที่สุดนะครับแท้งที่ใหญ่ที่สุดนี่ก็เติมเรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะเป็นคลิปที่แวะมาทักทายทุกๆคนนะครับแล้วก็พยายามจะหาเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาบอกกล่าวทุกๆคนนะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยนะครับเล่นเกมนี้อย่างมีความสุขแล้วก็ได้อรรถรสนั่นเอง สวัสดีจ้าน้องลิลลี่เนี่ยมันสวัสดีจ้าน้องลิลลี่เนี่ย มันป่วยปะวะ ป่วยวะ เนื้อกำลังดีนะเนื้อกำลังดีเลย นะครับ เนื้อกำลังดีเลยเฮ้ยหน้าจมเลยเฮ้ย จมแล้วหน้าจม ขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้กับช่อง RYU5G กันด้วยนะครับในส่วนของคลิปต่อไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวทำในส่วนของ ผลิตภัณฑ์นะครับในเรื่องของกระสอบเพื่อที่จะเตรียมทำในส่วนของธัญพืชนั่นเองบ๊ายบายครับผม ส่งลาด้วยกับน้องลิลลี่